Hollywood Game Night Thailand
กลับมาสนุกกันต่อครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม HD แห่งนี้นะครับ เกมนี้เนี่ยนะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าร่วมมือกันต่อกล่องเอาไว้ให้ได้โบนัสให้อย่างเต็มที่นะครับผมรวมกันภาพออกมาได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้คะแนนมากเท่านั้นนี่คือเรียงเต๋าซุปตา
อ่า
ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยแขกที่บ้านผมตอนนี้ผมต้องให้น้องๆที่บ้านผมเนี่ยทำความสะอาดดูดฝุ่นกันหน่อยนะ
อ้าวทำไมล่ะฮะ ครับ
อ๋อมา
แต่ไม่ต้องกลัวว่าฝุ่นมันจะฟุ้งเพราะว่าเราไม่พึ่งพวกไม้ปัดขนไก่แล้วเอ้าจัสตินเอาออกมาโชว์หน่อยสิจ้
อะไรฮะ
ไหนล่ะ
า
คืออะไรอ่ะ
โอ้โห นี่คือ Magic Clean Wiper Handy Duster นั่นเองครับผมไม้ดูดฝุ่นนะครับไม่ฟุ้งกระจายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ผิวเรียบขรุขระไม่ว่าจะเป็นซอกตู้ซอกทีวีคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ก็ได้บนเครื่องปรับอากาศแบบนั้นก็ได้
อ๋อ
ด้านบนของตู้เสื้อผ้าราวผ้าม่านนะครับของใช้ต่างๆใช้ได้หมดเลยดูดได้ดีแม้แต่เป็นฝุ่นผงเล็กๆนะครับอย่างฝุ่นในบ้านนะครับเกสรดอกไม้ก็ได้ขนสัตว์ก็ได้และเส้นผมก็ได้เหมือนกันไม้เนี่ยมันยืดได้ยาวสุดถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรเลยทีเดียว
โอ้ โอ้
หัวไม้ปรับงอได้สี่ระดับด้วยกันนะครับแถมมีใยปัดฝุ่นนะครับแบบ refill ด้วยเปลี่ยนหัวได้โดยไม่ต้องทิ้งก้าน
อ๋อ
ไม่ต้องซื้อไม้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะสบายใจแล้วบ้านสะอาดเล่นเกมต่ออ่ะพวกเราพอขอบคุณมาก
เลยดีมาก โอ้โห
เรียงเต๋าซุปตาทีมของคุณออยจะได้เล่นก่อนครับผมจะมีคำใบ้มาให้ปุ๊บคุณก็ตะโกนกันว่าคำตอบคือใครและหาภาพของเขาเรียงให้มันถูกต้องได้จนได้ยินเสียงติ้งเราก็ได้หนึ่งคะแนนละ
ครับ อ่า
นะครับมีทั้งหมดเต๋ามีหกด้านก็มีหกภาพให้คุณเล่น
อืม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมพร้อมแล้วเข้าประจำที่ครับเช
มิา
ญ ผมจะมีคำใบ้ให้คุณแอบดูได้ก่อนเลยว่ามีใครกันบ้าง
ใครบ้าง
จับเล่นได้แต่ต้องเรียงให้ถูกนะ
นี่ใครนี่ใคร
พร้อมแล้ว เริ่มครับ ผู้กองมานะร้องเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มาใคร
พี่มอสพี่มอสเหรอพี่มอส
เหมียวเหมียว
พี่มอส
นี่พี่มอสอยู่นี่หน้าอยู่นี่หน้าอยู่นี่
พี่มอสเอาเรียงพี่มอสให้ได้
พี่มอสหน้าอยู่นี่เดี๋ยวนะนี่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 
นี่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 ปาก นี่นี่ปากปาก
นี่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 
มอสไหนมอสไหน
นี่นี่ปากอยู่นี่
มอสปฏิภาณ
นี่นี่นี่ นี่มานี่
นี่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 ทางนี้ทางนี้โป๊ะ
หนูว่านี่ผมเขาไหม
นี่
อ่านี่
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ปึ๊บ
นี่ นี่
ได้ไหม
ได้ไหม
ปึ๊บ
ถูกต้อง
อ่า
โบเมลดาบอกแฟนผมน่ารักจังเลยครับ
อเล็กอยู่นี่นี่อเล็ก
อเล็กธีรเดชถูกต้องครับ
นี่ ต้องมีอีกมีอีกมีอีกเดี๋ยวนะ
อันนี้อันนี้อันนี้
เสื้ออยู่ไหนอันนี้
อันนี้ของเขา
นี่มาฝั่งนี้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 
โอเคทางโน้นทางโน้น
ฝั่งนี้ อืม
ถูกต้อง
โอ้โห
ดาราสาวลูกครึ่งขวัญใจ
สีลิต้า
ซิลิต้าซิลิต้า
เจ้าของเค พี เอ็น ใครครับ
ซิลิต้า
สีลิต้า
อันนี้ของเขาแน่เลย
ไหนไหนสีแดงเหรอ
หน้าอยู่นี่หน้าอยู่นี่
หน้าหน้าหน้า
นี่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 
หน้าอยู่นี่
นี่นี่คอ
นี่นี่
หน้าอยู่นี่
คอคอ
อันนี้ชุด
อ่า
ฮะ
ปึ๊บ
พี่โก้เนี่ย
เนี่ย
มีอันนี้ด้วยชุดเขา
แล้วเนี่ย
นี่
อะ
ปึ๊บ
ถูกต้องพระเอกซีรีส์สายวายคู่จิ้น
อ่ะ
ไบร์ทค่ะไบร์ทไบร์ทไบร์ท
เวน วินเมทวิน
นี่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 อันนี้ไบร์ทอันนี้
นี่นี่นี่นั่น
ใบใบอยู่นี่อ่ะ
ไบร์ทค่ะใช่ใช่ใช่
มาอีกด้านนึงอยู่ไหน
อันนี้ป่ะ
ยืนหรือเปล่าเขายืนไหมคะ ถ้าไบร์ทยืนอันนี้เท้าเขาแน่เลยอะ
อ่ะเดี๋ยวนะ
นี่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 โกะโกะนี่
ปึ๊บ
มีเท้าไหม
นี่
เออ
มีเท้าไหมมีเท้าไหม
นี่
ปึ๊บ
อ่า
ปึ๊บขึ้น อ่า
ถูกต้อง พี่ไผ่แห่งฮอร์โมน
ต่อค่ะต่อ
วัยวาวุ่น
อ่ะอ่ะมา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 
เอาก่อนเอาก่อน
นี่ท่านี้อยู่นี่ก่อนอีกฝั่งนึงอีกฝั่งเดี๋ยวนี้
อันนี้ยีนยีนนี่ยีนต่อแน่นอนค่ะ
ไหน
นี่ไหม
ตัวตัวตัว
มา
อันนี้นี่ตัวเขาตัวเขา
ตัว
คอคอคออยู่ไหนอะคอ
อยู่นี่ค่ะ
นี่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 คอนี่ อ่
อ่ะ
นี่ตัวเขา
า
อีก
ยีนยีน
ได้คอละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ไหมได้ไหม
ปึ๊บ
อ่า
นี่
เฮ้ย
นะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
สักอันนะ
นี่
อ่ะ
ไหนวะเดี๋ยวนะ
ไหน เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ฮะ
ยังนะครับยังนะครับยังไม่ใช่นะครับยังไม่มีเสียงติ้งนะฮะเอาไงดี
ขางอเออกลับพลิกพลิกนี่พลิกหน่อยเออ
ไม่ใช่ค่ะ
ขาหัก
ขากลับ
ขาหักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
นี่
ไม่ไม่ใช่เมื่อกี้
หมดเวลา
อ่ะต่อให้เสร็จนี่ต่อให้เสร็จนี่
ต่อให้เสร็จอย่างนี้อย่างนี้โก
เดี๋ยวนะนะ มันยาก
โกต้องดูรูปนี้
แกนั่งยังไงเนี่ย
มัน
โอ้ยนั่งอ้าขา
โอ้นี่
เขานั่งที่หรือเปล่า
ไม่ใช่นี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 ่โอ้ยังไง
เดี๋ยวกันนะ
เออเออเอาดิเอา เองเอาดิ
อะไรของคุณกันเนี้ยอะไรของคุณกันเนี้ยฮะ
เออเออใกล้แล้วใกล้แล้วอย่างนั้นแหละ เอออันนี้
แล้วจะอ้าอะไรขนาด
ยากมาก
ยากมากเพราะว่าเรียงไม่ถูกพยายามจะหาและไอ้ยีนมันถูกแบ่งเป็นสามไงแต่ถือว่าได้เยอะครับผม
ยากมาก เออ
เยี่ยม
ทีมของพวกคุณนะครับได้ไปทั้งหมดนะครับสี่ภาพบวกของเก่าอีกหกนะครับตอนนี้นำไปแล้วสิบคะแนนโอเคกลับที่ได้ครับ
โอเค ภาพ
ไม่เท่าไรไม่เท่าไร
ภาพประหลาดมาก
จ้า
เรามาเกมที่สองพวกคุณยังไม่มีแต้มเลยเพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้
ครับ ครับ
ภาพของพวกคุณพร้อมแล้วเชิญเข้าประจำที่ครับ ไม่รู้มีใครบ้างแอบดูก่อนนะฮะเดี๋ยวหากันไม่เจอนะ
มันมีน้องหมาด้วยอ่ะ
พร้อมนะ
เอามา
เริ่มกันเลย
มีแอนโทเนียมีพี่
อีคำแก้วหน้าคล้ายแอปใคร
แต้วแต้ว
คำแก้วคำแก้ว
แต้วอ่าแต้ว
แต้วแต้วแต้วอยู่ไหน
แต้วแต้วแต้ว
แต้วณัฐพรนะครับ
นี่ไหมแต้วโอ้ยคอหาย เร็ว
ไหนอ่ะ
ตัวแต้วอยู่ไหนตัวแต้ว
ตัวแต้วอยู่ไหน
นี่นี่ไง
นู่นไง
นี่ไงนี่ไง
ตัวแต้วใส่เสื้อสีดำ
มานี่
แต้วใส่สีดำ
นี่กางเกง ไม่ใช่
สีดำสี
ไม่ใช่
นี่นี่นี่
ดำ
ไม่ใช่เหรอ
ว้ายอะไรวะเนี่ย
ใช่ไม่ใช่
งงกันแล้วงงกันแล้ว
ตัวตัวตัวอยู่ไหนเอาตัวอยู่นี่ตัวอยู่นี่โอเค
นี่นี่นี่
แล้ววันนี้ล่ะ
นี่ค่ะ
เอาพี่พี่ทำสิสไตลิสต์ทำสิชุดอยู่ไหน
นี่นี่นี่
ถูกต้อง หนุ่มสายติดมีเพื่อนเป็นสัตว์แปลก
แน็กชาลีแน็กชาลีอยู่ไหน
นี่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 
นี่ชุดแปลกๆนี่ของพี่แน็กแน่นอน ใช่สไตลิสต์หาชุดมา
นี่นี่นี่มามามา
นี่แขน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 
อ้ายอะไรวะเนี่ย แล้วก็นี่นี่สีฟ้าอยู่นี่ นี่ไง
ถูกต้อง รองอันดับหนึ่ง Miss Universe ปี สองพันยี่สิบสามครับ
น่าน่าอยู่นี่
นี่ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำ
เดี๋ยว
คุณนะมาเร็วคุณมาต่อคุณวางข้างล่างคุณวางข้างล่างวันนี้ใช่ไหม แบบนี้อ่าวาง
กระจกกระจก ถูกต้อง
เอามีสองภาพอ่ะ
พระเอกลูกครึ่งมีไฟเสน่ห์ใครครับ
ลายสก๊อตลายสก๊อต
นี่นี่พี่อันดา
พี่อนันดา
อันดาเอโดฟินอันดาเอโดฟิน
พี่อันดา
เอเวอริงแฮม
อนันดาอนันดาเอเวอริงแฮมครับ
พี่อันดาอุ้ม zak_chumpae อันนี้หมา อยู่ไหนเนี่ยพี่
อนันดาไม่ได้ใส่สูทนะครับ
ไม่ได้ใส่สูทไม่ได้
ไม่ได้ใส่สูทว่ะ ถือหมาอุ้มหมาอุ้มหมาไว้ก่อน
นี่นี่นี่มาอยู่
ถ้ามี
เออเออมาแล้วประกบหมาประกบหมา
เออ
เออ พระเอกสิ้นสุดทางเพื่อนเลื่อนเป็นคู่จริง
ซันนี่ซันนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะอันนั้นแฟนใบเฟิร์นอ่ะนายน้องนาย
นาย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  The Comedian นาย The Comedian
โอ้ยนายนภัสนายนภัส
มันมีเอามาทำไมล่ะ
จะวุ่นวายยุ่งเหยิงแน่นอน
นายอยู่ฝั่งนี้
รองเท้ารองเท้าอยู่นี่
นาย
นี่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 
พี่นายใส่เสื้อในไหม
นายใส่สูทนายใส่สูท
นี่อันนี้ต้องแปลกๆ
เร็วเร็ว
ต้องยกขึ้นก่อน แล้วก็
อีกอันนี้อันนี้อันนี้อยู่นี่ไหม
เฮ้ย
ไม่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่
ขาอยู่ข้างล่าง อันอันนี้ฝั่งนี้
หมดเวลา
โอ้โห
เหมือนเราเลยอ่ะ
นี่นี่นายอยู่อย่างงี้
นี่นี่ดูดิ
โอ้ยก็นั่ง
เหมือนกันเลยแหกเหมือนกันเลย
อันนี้ฝั่งนี้
พี่นาย
แหกเหมือนกัน
แหกเหมือนกัน
พอมันเป็นตัว L ปุ๊บนี่งงกันหมดเลย
นี่
เออถูกต้องจบเกม สำหรับทีมเขาได้ไปสี่ทีมคุณก็ได้สี่ ตอนนี้ตามอยู่สี่ต่อสิบเท่านั้นครับเอาล่ะสำหรับทีมที่ชนะมันเสมอกันก็คงจะต้องให้ทีมที่มีคะแนนนำกว่าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณหน่อยครับผมมีของให้คุณเชิญทางนี้ มาวันนี้สำหรับทีมชนะนะครับผมมีสิ่งดีๆมามอบให้นะครับจัสตินเอาออกมาสิจ้า
อุ้ย
เวีย
ลงมานี่เลยฮะนี่
อยากได้อ่ะ
อันนี้อยากจะบอกเลยนะครับ รับไปเลยครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดมาจิคลีนคลีนง่าย คลีนได้ทุกคนเอาไปใช้กันทั้งทีมเลย เอาล่ะช่วงหน้าขอมือเธอหน่อยครับสนุกขนาดไหนต้องกลับมาดูนะ
เกมเรียงเต๋าซุปตาค่ะเกมนี้ต้องขอบคุณพี่โกติมากๆจริงๆค่ะคือพี่โกติเป็นคนที่เร็วมากรันทุกอย่างได้เร็วทำให้คะแนนของเรา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะเกมที่สองนะคะเราก็ยังนำอยู่ค่ะเกมหน้าฝากทุกคนติดตามเราด้วยนะคะ